สนับสนุนโดยมูลนิธิศักดิ์พรทรัพย์ เสนอ โครงการเสริมการเรียนรู้ทางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ข้อสอบกลางภาคเทอมปลาย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3
ข้อ 20 นะครับ บอกว่าในลิ้นชักนะครับ มีถุงเท้าอยู่ 6 คู่นะครับ เป็นถุงเท้าสีดำอยู่ 3 คู่นะครับ สีขาว 3 คู่ ถ้าสุ่มหยิบถุงเท้ามา 2 คู่พร้อมกันนะครับ ความน่าจะเป็นที่จะหยิบได้ถุงเท้าสีเดียวกันเป็นเท่าใดนะครับ เรามาดูนะครับ sample space ก็คือการหยิบ ถุงเท้านะครับ 2 คู่นะครับ จากทั้งหมด 6 คู่นะครับ เสร็จแล้วเหตุการณ์ที่เราสนใจก็คือหยิบให้ได้ สีเดียวกันนะครับ ถุงเท้า 2 คู่ ให้ได้สีเดียวกัน นะครับ ขั้นแรกเลยเรามาดู จำนวนสมาชิกของ sample space นะครับ ก็คือ 6 คู่นะครับ หยิบมา 2 คู่นะครับ ก็คือ6คูณ5นะครับ เราไม่สนใจลำดับนะครับ ก็หาร 2นะครับ ซึ่งก็คือ 15 นั่นเองนะครับ เสร็จแล้ว จำนวนสมาชิกของเหตุการณ์ที่เราสนใจนะครับ ก็คือหยิบได้ 2 คู่สีเดียวกัน ก็คืออาจจะเป็นสีดำทั้ง 2 คู่หรือสีขาวทั้ง 2 คู่นะครับ เพราะนั้นมาพิจารณาทีละกรณีนะครับ ในกรณีที่ได้สีดำนะครับ สีดำมีอยู่ 3 คู่ อยากได้ 2 คู่นะครับ ก็คือเหมือนหยิบมาทีละคู่ใช่ไหมครับ ครั้งแรกหยิบได้ 3 วิธี ครั้งที่หลัง แล้วไม่ใส่คืนก็หยิบครั้งอีกครั้งถัดมาก็คือได้ 2 วิธี แต่เนื่องจากเราไม่สนใจลำดับนะครับ ก็หาร 2 นะครับ บวกด้วยอีกกรณีหนึ่งนะครับ ก็คือในกรณีคล้ายๆกันก็คือสีขาว 3 คู่นะครับแต่หยิบหาให้ได้ สีขาว 2 คู่นะครับ ก็คือ3คูณ2แล้วก็หาร 2 นะครับ วิธีคิดก็คล้ายๆกับสีดำนะครับ เพราะฉะนั้นจะได้3บวก3ซึ่งก็คือ 6 นั่นเอง นะครับ ดังนั้นนะครับ probability ของเหตุการณ์ที่เราสนใจนะครับ ก็คือหยิบได้ถุงเท้าสีเดียวกัน ก็คือจะเท่ากับ NE หาร NS ซึ่งก็คือ 6 หารด้วย 15 นะครับ เอา 3 ตัดก็จะได้เศษ2ส่วน 5